โอเคครับ เป็นรอบสี่คนสุดท้ายนะครับ การแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์เนอะระหว่างเดวิดเจอกับนาวีนะครับเดวิดนะครับ
นาวีครับนาวี
นาวีครับนาวีครับ
นาวีนะ นาวี โอเคอะก็
คนละบอกพี่ชาย
เดวิดเดวิดทำการแบนนะครับ เจมโคนออริจินเบเกอร์รีบีแล้วก็เทวะสังหารตัวการอันนี้คือชุดศูนย์หนึ่งป่ะ
อ่าตัว SP ศูนย์สองพี่ตัวที่กินบอร์ดสองใบ
อ๋อ นะ แล้วก็
เสือเทพ
นาวีนะครับ เจมโคนรีบีเหมือนกันนะครับ กับอัลติเมทกาก้า EX นะก็เจมโคนนี่โดนแทบจะทุก deck ทุกคนเลยนะ
มันต้องโดนครับ
สมควรโดนสมควรโดนนะครับ
สมควร
อันนี้นะให้บริษัทไปพิจารณาด้วยนะครับ ออก ban list ใหม่นะครับ อาจจะมีอาจจะมีอะไร
ก็เดือนที่แล้ว
ผู้เล่นถูกใจหลายคนเหมือนกันนะครับเจมโคนรีบีผู้เล่นรักมากครับ
ผู้เล่นรักมาก
แบน private ban list นี่ใส่กันเยอะมาก
มีใครจะมาพี่
แทบจะทุกคน
เล็กเซมิเนต
เอ็กซ์เนี่ยได้ได้
นี่เป็น deck first turn kill นะครับ กับชินกาก้านะ
ครับเด็กครับเด็กคน
ชินกาก้า G E V นะครับ
ทิ้งใช่ ปะ
ฮะ
ทิ้ง
ไม่รู้เลยใคร ซีสลอต
ได้ เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ป่ะ
มาก พระเอก
ไปที่คอ โอเค
บัดดี้บล็อก
กินไปกัน
ชาร์จจั่ว
เก่งเนาะ
คือเทคเฮ้ยในวันยังไม่ได้ยิมในวันแล้วกัน
พูดพูดคำนั้นออกกล้องได้ด้วยเหรอ nice one
ผมจะจั่วมีอะไรไหมครับ
ไม่อะตอนนี้เหนียวตาย
อ่ะ มีในวันจั่วสามแล้วกัน
เลือกตัวสามนะครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เลือกเป็นตัวสามมือมือกี่ใบ
ห้าใบ
เออจบเลย ซื้อไปสามอีก
โอเค มาใส่อย่างละใบ
ปกติครับ
อ่าผมรู้เล็กรู้เล็กกันหมดครับ มาด้วยกัน
พอดีเป๊ะเลยเหรอเนี่ยสิ่งที่ผมจั่ว
อืม
กล้าไป
มา
เอาไปอีกตัดเวท
ให้สอง life พอ
โฮลี่เมจิกใบที่สอง
เออ เอาเลย
สิบใบ
ผมได้สอง life ฟรีแล้วเนี่ย
ใช่
ฮอลลี่เมจิกได้ยิงสอง life
ทำไมมันแปลกๆวะ
ขอบคุณครับ
เอางี้ ผมอยากพูดคำหนึ่งกับน้องๆครับพี่
อื ม
มีป่ะ เกมสองเลย
ตามไปแล้วครับ
อืมโอเคห้า life ครับ เรียบร้อยครับ
มันมันเป็นซิงกันพี่รู้รู้กันเอง
โอเค เข้าไปนั่น phase แล้วก็ยิงเลย เรียบร้อยห้า life
ตามนั้นแหละ กูเล่นก่อน
เขาอุตส่าห์จ่ายสอง life ให้เข้าเงื่อนไขไง
ไม่ แบบนี้ไม่ให้ลงเว้ย
ผมสำรองไว้ ผมรู้ว่าคุณจะได้อะไรครับ
จะเกรียนเนี่ย
เกมที่สองนะครับ เกมแรกจบไปอย่างรวดเร็วครับ การ์ดเกมเล่นคนเดียวครับ
ใช่ครับ ผมก็ว่าครับ
อ่าฝั่งอาม่าครับจะเล่นคนเดียวได้หรือเปล่ามาดูกันเดี๋ยวจ่ายสดเลยครับ
หายเทพ
สวนคิวห้า
ขอฮิวครับ
เฮ้ยทำไมรีบปาจังเลยครับ
ใคร นั่นดิ ต้องถามคิวจัว
ซีฟิลอต
เฮ้ย พับสวรรค์ปะเฮ้ย
เฮ้ย
พับสวรรค์ปะวะ
เฮ้ย turn พี่คือ turn ผม
ฮะ
turn พี่คือ turn ผม
พัดจัวดูเกต
โอเค
อันนี้โกง
ทำไมเมจิโกไม่มีดูเกะบ้างครับ
ให้มันมีอยู่
กี่ใบครับค่ายกลของนาย
ตั้งโซอิซานามิ
เอาเลยครับ
เคาน์เตอร์ชุบบัดดี้คออาม่าจั่วสาม
โอเค
อ่า
สามที
แบทเทิลคิดก่อน โอเค
ยังไงก็สามที
อืม
สิบห้าหรือสิบสอง
ไฟนอลเฟส
กี่ใบครับ
สองใบ
ได้ไงวะเนี่ย
ใบแรกยัด
อาจจะเป็นเกมสามเร็วๆนี้
ด้วยความเร็วสูง
ใช่
เดี๋ยวคิดก่อน จัดกอง
อืม
เอาต้องแสดงด้วยใช่ไหม
แสดงแสดงกระบวนท่าลับพี่
ใช่
ฮะ
แสดงกระบวนท่าลับ
อ๋อ อ๋อต้องแสดง โอเค
ใบที่สอง
รวบได้ไหมอะ
ทำไมวะ
ยอมเลย
เกมสองเกมสามโอเคโอเค
เกมสาม
โอเค
ตามนั้นแหละ
ลงมังกรไม่ได้นะครับ
โดนขัด
โดนขัดครับ ยกเลิกการคอกับยิงกากา
คนต่อไปจะโดนมาขัดมังกรสี่ครั้ง
ไม่ขัดมังกรก็โดนฟันเบต่อ
ตามนั้นเลยพี่ เกมสามแล้วดีใจก่อน ไปดี
เกมสามนะครับ หลังจากสองเกมแรกจบไปอย่างรวดเร็วครับ คนละ turn ครับ ฝั่งของคาตานะนะ
มังกรเทพแน่เลยวะ
ลงตัดมังกรไปสองทีครับ
เอาเลย เอาเลย
ฝั่งดากอนไม่ต้องเล่นเลยครับ ยิงไล่รัวๆไม่ได้เล่นมังกรครับแล้วก็ตาที่สามนะครับ เป็นฝั่งของเมจิกเริ่มก่อนครับ
มีจะจั่ว
จะเป็นเกมเดียวจบหรือเปล่าครับ
เพลินเดียว
turn เดียวจบครับ
ซีฟิลอต
เอาเลย
โอ้มีพิษเลย
การ์ดเกมเล่นคนเดียวครับ
อืม
อะไรไหมชิ้นเด็กการลิงโหมด
จะโดน first turn ไหมเนี่ย
ลิตเติ้ลไลท์
อ่า สังหรณ์ใจว่าจะโดน first turn kill
โซนิกไป
ไปไหนไปเกตเหรอ
ไม่เกต
ไลท์หนึ่ง
เขาจะขอมาเหมือนเดิมเลยเป๊ะเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะเขาจะขอเจ็บอันนี้เมื่อเจ็บผมล่างตัวสอง
ประกาศคอสุดรอ
บัดดี้คอ
ไม่มีไม่มีในโซฟรีวี
ได้
ในบัตร
เมื่อเจ็บเลือดทำลายตัวนี้ให้หน่อยทำลายได้ครับยิงเลือดหนึ่งฮิวหนึ่ง
เดฟเฟนตัวสามมีสามชื่อ
จดเลยจดเลย
เจ็บเลือดหนึ่งจะเปิดสามหยิบสองจาก
โอ้ย เหมือนสั่งกันได้อะตัวสาม
เปิดสาม
อินวัน
โอ้โห เอาเลย เอาเลย
เมื่อเจ็บเลือดทำลายนี่
โอ้โหหนึ่งไหลจั่ว
ทำลายได้ครับยิงหนึ่งฮิวหนึ่ง
ได้
สิบเอ็ด
อ่า
Exterminate สั่งกันได้แล้ว
อันนี้ อันนี้ อันนี้โกง
ลายเลยอ่ะใช้แล้วใช้ล่างทำลายไปเลยครับ เอ่อชาร์จสอง
เฮ้ยโอลี่ละเก้าแล้ว
โทษ เก้าแล้วก็ตามมาแล้วโฮลี่เมจิก
ศูนย์
ไม่เหมือนคนละร่างกัน
โอ
อันนี้ร่าง้เก่า อันนี้ร่างใหม่
โอเค
ลด damage เป็นศูนย์หนึ่งครั้ง
โอเครถทำไมเป็นศูนย์ครับ
แต่อันเนี้ยมันจะมีข้อดีคือ ถ้าเจ็บเลือดจะได้
ถ้าปางี้มันรู้ได้เราว่ามันไม่ได้ถือคอนเทมตัดเลย
ได้ครับยาโซบัดดี้สนามกันไหมพอลูเปียสุดโกง
หนึ่งไลท์หัวกอง
ได้เวลากูได้เวลาลูเคาน์เตอร์ลูเปียทำอะไรไปแล้วอ่ะเจ็บเลือดหนึ่งอ่ะอ่าไอ้นี่เมื่อเจ็บทำลายนี่หนึ่งไอ้นี่เมื่อเจ็บอ๋อไอ้นั่นการทำลายฮิวหนึ่งยิงหนึ่ง
ไม่มีตัวอื่นเหรอ
สิบสอง
อ่านเลยไปหน่อย
ไอเทค
เจ็บเลือดหนึ่ง
เหมือนจะไม่ตาย
มือไม่ดีเท่าไหร่
อ่ามันยัดโซมอนเตอร์ที่เป็นมังกรกอเหล็กมายัดโซตัวเองแล้วมันจะอยู่ในสนามต่อ มันได้ฟรีหนึ่งด้วย อันนี้บัฟมัน
เลือกสิบสองอะ
ยัดโซอะไรก็ได้ที่เป็นมังกรกอเหล็กมอนเตอร์ผมยัดโซตัวมันเอง
อืม ตรงนี้เลย
ใคร
โซนิก
ไม่มีอะไร ไม่มีไอเทมด้วยอะ
แป๊บนึงนะ คิดก่อน
อ่ามีมูฟไหม
มีผลแหละ เอาเลย
โซนิก
เลือดเหลือกี่หน่วยแปดหน่วย
ไม่เด็กโซนิก
จดเลย จดจดเลย
มีสอง
โลมาแน่เลยลูกตีหมื่นสอง
แล้วก็จีโวทำงานได้ไหม
ไม่ต้อง attack phase ดี
อ่าตอนแอทแทกตอนแอทแทกพี่
อ๋อ
เฮ้ยทำไรอะฮิวเหรอเฮ้ยเขาตัวผมขึ้นมือด้วยมือมีกี่ใบ
กลับล่าง
เฮ้ยนี่มันติดด้วยใช่ไหมอ๋อมันติดด้วยใช่ไหมนี่มาแล้วอ่ะเคาน์เตอร์อีกรอบครับยิง
ไม่ตาย
อ่ะ skill เมื่อยิงครับ
ถ้าแค่นี้ก็ตีมาเหอะ
แป๊บหนึ่งมันเล่นได้ก่อนแพทเทิร์น
อ่า โดนเลย
ชินจีโว
อ่า
เซซ่าคือเด็กคนนี้ก่อน
ได้ โอเค
ขึ้น skill ใหม่ เก็บหนึ่งเลือด
โพลี่อยู่ในหลุมสองใบปะ
ทำลายไล่ยิงเลือดหนึ่งผมฮิวหนึ่ง
โพลี่อยู่ในหลุมสองปะ
ไปเลยไปเลย
เคาน์เตอร์ใหม่ทำลายนี่อีกรอบ
อ๋อ
เคาน์เตอร์การ์ดไป
ครับผมมันเฉพาะเธอตัวเองครับผมยิงเลือดหนึ่งครับผมฮิวหนึ่งเคาน์เตอร์อีกรอบครับอะไรอีกรอบหนึ่งครับ
คิดอยู่ใช่ปะ
อีกรอบหนึ่งเคาน์เตอร์อีกรอบเข้าไรอ่ะเคาน์เตอร์อีกรอบเข้าไรโอ้ยมาแล้ว
อ๋อ
มันมันมันไอเนี้ยไอที่มันอยู่ได้เพราะเคาน์เตอร์มัน chain chain ได้
เอาเอาใบนี้
อ่าใช่ถ้า chain ตอนพวกผมขึ้นเคาน์เตอร์อะไอไอเทมจะกระดอก
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวนับให้อย่าเดี๋ยวขึ้นเด็กเวซ่าต่อ
โอ้ย
โพลี
เสียทุกใบบนมือเลย
ในหลุมสองใบใช่
อ่าโอ้โห
ขึ้นเด็กเฟซ่า
เทิร์นหน้าด้วย
อ่า
เอาผมผม final นะผมผ่านเลยครับผม
ขึ้นเด็กเฟซ่าต่อเคาน์เตอร์โอ้เป็นหมาเลยทิปเปิล
ตา ชะตามันอยู่นี้ชาร์จแอนดาโกวิโนมาเอออันนี้เข้าใจได้
กลับล่าง
อืม
แต่มันเก่าสนามอะผมดึงไม่ได้แล้วการโกงแล้ว
ไฟนอล
อ่าฮะ
ผ่านเลยขึ้นเทคอ่าทิ้งมือ
อ่าเทคแคร์ก่อน
เหลือแปดใบ
โยชิ
โอ้ยได้มันจะจบเทิร์นก่อน
สิบสองใบ
ฮะนับอีกที
ทิ้งสี่
เฮ้ย
แล้วนับอีกทีให้ชัวร์
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าทิ้ง
ทิ้งให้เหลือแปดอะเก็บแปดใบที่อยากได้ไก
เอาขยะออกไปสี่ใบ
ไม่มีอะไรอะก็ได้แหละแล้วเคาน์เตอร์คนนี้เคาน์เตอร์เนี้ยเอาตัวอย่างเงี้ยส่งให้ช่องไปแล้วก็เป้าไปเลยแล้วผมเก็บเลือดหนึ่งที่ได้ฮิวคืน
ใช้ ใช้ใช้ ใช้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
โอเค
ทิ้งอะไรออกไป
หนึ่งสอง
ทิ้ง
อะไรนะ
ไปจั่วมาดู
ผ่านเลย
อากาจิตหนึ่งสองสามเป็นสามเพื่อถอดโซ่เลือดหนึ่ง
เมนเฟสเมนนะ เอ็กซิมิเนต
แป๊บแป๊บแป๊บงั้นส่วนส่วนด้วยแป๊บหนึ่ง
อ่ะ แค่จั่วสี่
ขอดูหลุมหน่อยแป๊บหนึ่งนะ
อ่าอันนี้โอเวอร์อ๋อใช่ดิ
มาชิโร่เคอร์บอร์ด
อ่ามันไม่มีบัตรอยู่เลยโอ้ยก็ยังจะขึ้นเนาะ
เครื่องบอร์ดเทพไฟฟ้าพี่ ไม่ระเบิดไม่ยก ไม่ลบเทค
อ๋อ
เอาเลย
พอลบสาม
อ่ะ คอซีฟิลอต
โชคชะตาอยู่ที่มึงแล้วเฮ้ยเอาจริง
อาม่าฮิวจั่ว
สามเลย
ตัวสอง
โอเค
อันนี้มาวางไว้ก่อนมี skill ไว้อยู่ ทั้ง turn นี้
มือไม่ดี ใช่หรือไม่
เกียด้วยแหละ
แต่กาก้าตั้งบอร์ดได้แล้ว
เริ่มก่อนก็ไม่ชัวร์ว่าจะชนะด้วยมือเนี่ย
ใช่ ถ้าบอก pattern เลยผมจะขำ
ตามนั้นแหละ
ฮะ
ตามนั้นแหละ
เชิญเลยครับพี่
ไม่ตีทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรครับ
ไฟนอล
อ่า เอาเลยพี่
ยัดเด็ก
เอาเลย ผมเลือดเยอะ ฝันฝันไหมก็ฝันเด้สถานเดียว พี่มีติดกระดิ่งนอก turn
ให้กูมีใบเสิร์ฟก่อนนะ
ผ่านนะ
เออ เอาเลย
เป็นเฟสอยากโดนฟันเว่ครับ ไม่หยิบ
หมดแล้วเฮียออกไปขนาดนั้น
หนี
ไปยาเลย
แต่อย่าเลย
ชาร์จสองเกต
ตามนั้น
ซีพิลัก
อามาฮิวจั่ว
โอ้เรือเป็นตัว
ยากเกิน มือเน่า
มือเน่าอ่ะ มือผมก็เน่าละ
รีอะไรไม่ได้ใช่ปะ
อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ้าวผมคิดว่าเอาผม
แม่งต้องนั่งแม่งต้องนั่งส่งกัน turn สอง turn อะวัดว่าโฮลี่เมจิกจะหลุดหมดหรือยัง อ๋อขอดูหลุมนะ
รอฟันเว่ต่อ
ไม่มีเกต
ผมอะหมายถึงผม ไม่มีเกจไม่มีเกจเหรอ
ใช่
พุทธนับหลุมแป๊บ
จะจะแยกเวทใช่ป่ะเดี๋ยวแยกให้
อ่า
รู้กันเอง รู้กันเอง จะจะเก็บหมดเลยป่ะ
เก็บหมด
อันนี้มันรีบี อันนี้อันนี้
ไม่พี่ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี ไม่ใช่นี่ก็ด้วย
อันนี้ธรรมดาครับ
ธรรมดา
โอเค
กี่ใบ
คอยนี้เป็นโฟก
นี่ด้วยป่ะ
ใส่
จะจะเก็บหมดใช่ไหม
ก็ได้
เก็บหมด
พอลิเบจิกด้วยป่ะอ๋อไปแล้วเออ
โฮลี่เมจิก
ซากุระ
เออคอ
ไม่ให้แล้วว่ะเนี้ยให้เดี๋ยวตาย
อันนี้คอครับโอ้เหมือนจะมา โอ้มาแล้วสวยแล้วกู
เข้าใจใช่ปะให้ตอนนี้คือตาย
โอ้ยลูเบียอะไรนะ
แบทเทิลเลยบุ๊
ไม่มีอะไร
ไม่น่าได้สามารถสองเกต
คือเทคฟิวเจอร์การ์ด
ทิ้งมือหนึ่ง
ฮาคิ
ไปกัน
ไม่น่าได้แล้วอย่างนี้เดี๋ยวคิดแป๊บ
ไม่มีอะไรนะ ไอเทมไม่มีโซ
ชินจีโว
โซ
ขอช่องสาม
เอาไปที่เดิม
ไม่แปลง
พอจากมือ
ไม่แปลงไม่แปลง
อยู่บนมือใส่สาม
สองทิ
โอ้
เจ็ด
หนึ่งเกตหนึ่งไรจับลุกคู่
อ่า
สองใบเลยเหรอ
ใช่
แบทเทิลเลย
อ๋อโอเค
ให้อันนี้จิ้มบวกที่หนึ่งเก็บหนึ่งอ่าเอานี่ตอบไปมืออะไรก็ได้ยัดโซ่ให้มอนสเตอร์หนึ่งใบในสนาม
สองทีก่อน
ที่มีรีบีด้วยอ่ะ เอาไปนี้แล้วกัน แล้วเจ็บหนึ่งอืมแล้วก็อันนี้มือเจ็บก็อยู่สองตีสี่ทีครับ
มีไม้ตายไหมล่ะ
มี
โทรมาเลย ยอม
ยอมมือเหลือ
โอเค
มือเหลือห้าใบ
เหนื่อย
เอามันลดได้ไหมอ๋อมันเปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมด
พี่น้องไม่ได้พี่ห้ามลดห้ามยกเลิก
โอเค เป็นฝั่งของกาก้าเนจีโวชนะไปนะครับ